มึงออกไปออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้แล้วเขาตะโกนอ่ะพี่แล้วหนูบอกค่ะค่ะเดี๋ยวหนูออกไปแล้วหมาหนูแม่งไม่ออกมาสักทีอะพี่แล้วอยู่ดีๆเว้ยหมาหนูแม่งเห็นอะไรก็ไม่รู้อะแล้วมันก็วิ่งออกไปก่อนหนูเลยแล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆลุงแม่งก็คว้ามีดขึ้นมาพี่เหมือนแบบเขาจะแทงหนูอะ
อ๋อ
แล้วเขาก็บอกมึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้แล้วเขาก็ด่าหนูแล้วหนูก็เลยรีบวิ่งออกมาแล้วเขาก็วิ่งตามหนูมาเว้ยพี่แล้วหนูรู้สึกว่าพี่ลุงอายุหกสิบเจ็ดสิบปีอะวิ่งแบบนักวิ่งมาราธอนพี่คิดว่ามันเป็นไปได้ปะ หนูก็แบบเฮ้ยเราก็ตกใจแต่เราก็แบบไม่กล้ามองเข้าไปข้างหลังใช่ไหมแล้วแบบเหมือนในฝันอะเราก็แบบสะดุ้งตื่นอะคืนแรกหนูรู้แค่ว่าตื่นมาหนูเหนื่อยมาก แล้วคืนที่สองก็กลับมานอนเพราะเราคิดว่าไม่มีอะไรแล้วก็ฝันอีกฝันเห็นลุงคนนี้อีกแล้วแต่สถานที่เปลี่ยนไปแต่พล็อตเรื่องแม่งเหมือนเดิมเลย แม่งเหมือนแบบคือหนูไม่ได้ดูหนังอะไรมานะพี่แต่คือเหมือนแบบว่าพล็อตเรื่องมันจะเป็นประมาณว่าเราจะไปอยู่กับกลุ่มเด็กกลุ่มนึงซึ่งเด็กที่อยู่ในฝันหนูอ่ะคือแม่งคือแบบพวกพี่พวกน้องพวกอะไรของหนูหมดเลยเว้ยพี่ที่รู้จักกันในชีวิตจริงๆอ่ะแล้วเราก็ไปอยู่ในบ้านหลังหลังนึงซึ่งมันเหมือนเขาวงกตมากเลยพี่คือหมู่บ้านหลังเนี้ยแล้วอีลุงคนเนี้ยจะต้องตามไล่ฆ่าคนที่มาเล่นเกมอยู่ในบ้านหลังนี้ให้หมดโดยวิธีการที่เราจะต้องรอดก็คือแกล้งตายให้เนียนที่สุด
อ่า อืม
ซึ่งหนูอ่ะแม่งเป็นคนเดียวที่ออกมาได้แต่พอออกมาเสร็จปุ๊บแม่งออกทะลุป่ามาหนูก็ไปเจอคนคนนึงแล้วคนในหมู่บ้านเนี้ยเป็นอะไรไม่รู้พี่เขาจะก้มหน้าตลอดเวลา แล้วพอหนูถามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ตอบอะไรหนูเลยเขาก็จะตอบแค่ว่า ไปทางนู้นเขาจะชี้ไปหมู่บ้านนะพี่ ไปทางนู้นอ่ะ
อืม
หนูก็ไม่รู้จะทำไงหนูก็เดินตามไปเสร็จปุ๊บเข้าไปในหมู่บ้านพี่ปกติเวลาที่เราไปแบบตลาดมันก็จะค่อนข้างเจียวจ้าวนิดหนึ่งใช่ปะแต่ตลาดที่เนี่ยแม่งเงียบเงียบมากเหมือนไม่มีคนเลยแล้วทุกคนเดินก้มหน้ากันหมด แล้วก็คือหนูอะพยายามสังเกตหน้าตาของแต่ละคนพี่แม่งคนในหมู่บ้านอะ ไม่มีหน้าพี่มันไม่มีหน้า
อ๋อ
แล้วหนูอะก็ไม่กล้าจะถามใครเพราะเราก็เห็นว่าเขาไม่มีหน้าแล้วก็มีลุงคนนึงเดินมา เขาอะเป็นคนเดียวที่มีหน้าแล้วหนูก็ถามเขาว่าลุงคะถ้าหนูจะออกจากหมู่บ้านเนี้ยหนูต้องทำยังไงเขาก็บอกว่าให้เดินตามป่าไผ่นี้ไปอ่ะแล้วเดี๋ยวก็จะไปเจอถนนใหญ่แล้วหนูอ่ะก็แบบขอบคุณค่ะก็เดินออกไปสรุปแม่งเดินวนกลับมาบ้านหลังเดิมบ้านที่อีลุงไล่ฆ่าฆ่าหนูอะพี่แล้วหนูก็แบบรู้ ลุงไล่ฆ่าฆ่าหนูอะพี่แล้วหนูก็แบบรู้สึกตัวแล้วอะว่าแม่งฝันแน่ๆก็เลยเหมือนแบบพยายามตื่นแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วฝันร้ายอยู่แบบเนี้ยพี่แล้วพล็อตเรื่องแม่งไล่ฆ่าอยู่แบบเนี้ยประมาณเจ็ดวันติดเลย
อืมอืมอืม โอ้โห
แล้วแม่งพีควันที่เจ็ดพี่พีควันที่เจ็ดเลยคือหนูอะโทรมมากจำได้ตอนไปโรงเรียนเพื่อนแม่งถามว่าแบบเฮ้ยเกดมึงเป็นอะไรวะทำไมมึงโทรมขนาดเนี้ยหนูก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าแบบหนูฝันว่าอะไรแล้วเพื่อนอะมันก็บอกว่า